รบนะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเรียนเชิญทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปา จามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณทิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจา
จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่า
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด แล้วหัวหน้าส่วนราชการฟื้นฟูบูรณะ นะครับ สิ่งก่อสร้างวัดวาอาราม ถนนหนทางต่างๆ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ขอบุญกุศลนี้นะครับที่ได้ปลดปล่อยนกให้ไปมีชีวิตที่ผาสุกนะครับปราศจากเจ้าหน้านะครับ
ผมรอภาพนี้รู้ว่า
ปล่อยเลยนะครับ
รอผู้การไง ไม่ได้ฟินผู้การ
ครับและหลังจากนี้ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้ครับเดี๋ยวนะอาจารย์ เอาละครับเอาละครับเอาใจต้องด้านได้เลยครับ
ครับแถวนี้นะครับ ด้านปีขวาก็จะเป็นของคณะเทศมนตรีนะครับ นิมนต์พระ นะครับก็จะมีการนะครับบำเพ็ญกุศล ครับพระพิธีเมื่อวานตอนเย็น สถานีโทรทัศน์นะครับ ช่องเจ็ดสีก็มาทำรายการนะครับเจาะประเด็นข่าวนะครับให้ทราบถึงนะครับความสำคัญของวันสงกรานต์ของอยุธยานะครับ น้ำมนต์9วัด9สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าเป็นหลวงพ่อโตพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับหลวงพ่อวัดตูมวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับพระบรมไตรโลกนาถนะครับจาก วัด ท่านที่เป็นสท นะครับท่านที่เป็นสท ทีมงานบริหารข้าราชการเทศบาลรับน้ำมนต์นะครับวัดวิมลศิลป์ วัดสุวรรณดารารามหลวงพ่อประดิษฐ์วัดอนุกูล เอาละครับหลวงพ่อสมทรงนะครับสัพพกสมกุลใครไม่ได้รับน้ำมนต์นะครับ ใครเป็นเลขานะครับจะได้เป็นนายกต่อไปนะครับ ครับ กลับไปรับน้ำมนต์นะครับ9 องค์ในวันนี้ นะครับมีพระเกจิอาจารย์นะครับ9 องค์หลวงพ่อพูน วัดบ้านขับชัยรัตนะ นะครับครอบครัวของอาจารย์แม่จิรพันธ์ สมชายวัดตูม หลวงพ่อเหลิมนะครับวัดพญาติการาม นะครับวันนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับรับน้ำมนต์ได้คนละ1 ขวด นะครับ